บรรยากาศไปต่อครับผม ไปเที่ยวต่อนั่งตุ๊กๆเที่ยวต่อบรรยากาศ ถนนพระราม4ช่วงทุ่มกว่าๆของวันที่ 18 ครับผม 18 พฤศจิกายน 2568 แอดมินพาทัวร์กรุงเทพวันนี้ด้วย รถตุ๊กๆ
เอาคือบ่ไปนะครับ เลี้ยวไป
มันไปเองมันไปเอง ผ่านตรงนี้ผ่านสถานีรถไฟหัวลำโพงครับผมถนนพระราม4ดูหัวลำโพงยามค่ำคืนโอ้งามขนาดพี่น้อง โอ้โหงามอย่างงามเลยโอ้บรรยากาศ โอ้โหสวยเลย สวยสวยสวย สวยมากเลย ตุ๊กผ่าน นี่คือความสวยงามของสถานีหัวลำโพง ยามค่ำคืนครับ เย็นสบายสบายช่วงเข้าต้นหนาวของประเทศไทยตอน วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เย็นสบายเลยพี่น้องนั่งตุ๊กๆเที่ยวฝนไม่ตกฝนไม่มี อากาศเย็นสบายสบายไม่เหนียวเหนอะหนะความชื้นไม่มี เรามาดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มันได้หยุดไม้หยุดมือเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> คั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนี้ แล้วจะได้เพลาๆที่กี่โมงนะหลัง3 ทุ่ม ใช่ไหม หลัง3 ทุ่มเพลาๆ ไก่ที่ถนนประภาชัยครับ แซ่บขนาดพี่น้องอร่อยอร่อยมากๆเลย เนี่ยหน้าร้านเขาอยู่แบบ ไปต่อไปกินผัดไทยต่อครับผัดไทยไพทะลุ ชื่อร้านเขานะผัดไทยไพทะลุ มาดูร้านผัดไทย ผัดไทยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โอ้ ผัดไทยนี่เขาเรียกว่าผัดไทยไฟทะลุ ผัดไทยไฟทะลุนี่แหละ อ๋อ สมชื่อจริงๆพี่น้องผัดไทยไฟทะลุ โอ้ นี่รถนักท่องเที่ยวดินเนอร์กินข้าวบนรถครับผมกินข้าวบนรถนั่งดินเนอร์ รอบกรุงเทพชมบรรยากาศยามเย็นในกรุงเทพโอ้โห กินผัดไทยไฟทะลุเสร็จแล้วก็ไปต่อครับแล้วนั่งตุ๊กๆไปต่อจะไปแวะเดินเล่นที่ปากคลองตลาด นะตอนนี้ก็ดูบรรยากาศยามค่ำคืนไปก่อนครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ถึงตลาดดอกไม้ตลาดปากคลองตลาดเดี๋ยวก็แอดมินจะพา ทุกคนดูตลาดยามค่ำคืนตลาดดอกไม้ที่ปากคลองตลาด ถึงแล้วครับผมเดี๋ยวจะลงจอดตรงนี้แหละ ขายดีไหมช่วงนี้
เงียบมากเลย
เงียบในหมายความว่ายังไง ไม่ได้ขาย นึกว่าไม่มีคนมาคุยด้วย
อ๋อ
<laughs> เอา ไม่มีคนมาคุยด้วยอ๋ออันนี้พวงเท่าไหร่
เก็บไป80หนูขายอยู่100
เท่าไหร่นะ
80 บาท
อันนี้ลดจาก100แล้วใช่ไหม หรือเราลดจาก200
จาก100
แล้ว200เขาลดเหลือไปเศษอีก คนแถวนี้ใจดีใจดี ลดเหลือจาก200เหลือ80 บาทเดี๋ยวพวงหนึ่ง ให้ เท่าไหร่นะ <laughs> ขายดีนะ กล้วยไม้ ทั้งกล้วยไม้ทั้งดอกไม้ยามคืนค่ำคืนนี่สวยสวยพี่น้อง ดู ต่อนั่งตุ๊กๆไปต่อจะไปดู ไปดื่มไป drink ที่ หน้าวัดไม่ใช่หน้าวัดตรงข้ามวัดอรุณ บรรยากาศ สวยๆวิวงามๆหลังจากเที่ยวตลาดปากคลองตลาด J'ai mal compris le chemin.
Bah oui, on aurait été en Espagne.
โอ้ โหนี่ชั้น 5ว้าว ทุกคนดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตอนค่ำคืนตรงข้ามนี่เป็นวัด กัลยาณมิตรอาจจะตรงริม แต่นี่แต่ก่อนสมัยก่อนเป็นชุมชนนะชุมชนริมน้ำแต่นี้ก็รื้อออกแล้วก็ทำเป็นศาลาสวยเลยดูศาลาสำหรับดูวิว ศาลาวัดโพที่จะไปยังวัดอรุณ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับผมกำลังจะกลับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม